สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวกลอย จะปั่นน้ำใบเตยเพื่อที่จะเอาใบเตยไปแช่ข้าว อยากให้ข้าวเป็นสีเขียวค่ะ จะแช่ข้าวเหนียวด้วยน้ำใบเตยแบบนี้ค่ะ แช่อย่างน้อย สี่ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ กลอยค่ะ สั่งมาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาด กลอยอย่างน้อย ห้าหก น้ำค่ะ จะเอากลอยไปนึ่งค่ะ นึ่งกลอยใช้ไฟแรงน้ำเดือดค่ะ พร้อมกันเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ล้างข้าวเหนียว สองสาม น้ำค่ะ ระหว่างรอนึ่งกลอยนึ่งข้าวเหนียว เราก็มาทำน้ำกะทิค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือ กะทิ วันนี้ใช้กะทิกล่องค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และพักทิ้งไว้ค่ะ มาดูในส่วนของกลอย ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่าค่ะ เทใส่กลอย แล้วคน เพื่อไม่ให้กลอยติดกันค่ะ พอคนเสร็จปิดฝานึ่งต่อ สามสิบ นาทีค่ะ นำกะทิตั้งไฟให้เดือด แล้วก็คั่วงาดำงาขาว พร้อมกับขูดมะพร้าวทึนทึก อีกหนึ่งลูกค่ะ มะพร้าวขูดเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่เกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง นึ่งมะพร้าวสักสิบนาที กลอยครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนการผสมแล้วค่ะ ข้าวต้องร้อน กลอยต้องร้อน น้ำกะทิต้องร้อนค่ะ ตักออกมาอย่างละครึ่งค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และปิดฝาค่ะ ข้าวดูดน้ำกะทิ อิ่มตัว เราก็จะจัดเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ จะทำทานเองหรือทำขายก็ได้ค่ะเมนูนี้อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวกลอย ทำแล้วหลายขั้นตอน แต่ทำเสร็จแล้วอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ